ถ้าคุณตัดสินใจที่จะบอกรักเขาคนนี้ เขาจะรับรักของคุณหรือเปล่า มันจะเป็นแบบไหนนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ค่ะ สำหรับช่องของเราจะเป็นช่องของการทำนายดวงนะคะ ด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ Oracle Runes นะคะ และไพ่ผีฟ้านั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็ใกล้เข้าสู่เทศกาลวาเลนไทน์แล้ว เรามาดูกันนะคะ ถ้าคุณวางแผนจะบอกรัก หรือการทำการก็อะไรก็ตามนะคะที่มันแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณรู้สึกดีกับเขาจริงๆ เขาจะตอบรับความรักของคุณที่กำลังจะให้เขานี้หรือเปล่า หรือถ้าคุณเปิดคลิปนี้มาเจอในช่วงไหน นี่ก็จะเป็นดวงชะตาของคุณ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลานั้นๆนะคะ เป็นแบบ timeless นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ มาดูกันนะคะกำลังจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณตัวตนของคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะคะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะ ที่อยากจะจองคิวดูดวงกับแม่หมอนะคะ ตอนนี้เรามีเป็นโปรพิเศษนะคะสำหรับโปรโทรด่วนนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ นาที เก้าเก้าเก้า ค่ะ ที่สำคัญนะคะ คุณลูกดวงจะได้รับหินยูนาไคต์นี้ไปด้วยนะคะ แม่หมอจะจัดส่งฟรีให้เลย ซึ่งเป็นหินเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ ว่ากันว่าผู้ใดก็ตามนะคะ ที่รับพลังงานของหินนี้ไปหรือได้เป็นเจ้าของได้ครอบครองใส่ติดตัวอยู่ตลอดเวลา มักจะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆเงินแบบฟุกๆนะคะ เอ่อ เรื่องราวที่มันเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆอะค่ะ อืม ความลัคกี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่หินนี้จะช่วยดึงดูดนะคะ รวมไปถึงนะคะ เขาบอกกันด้วยนะคะว่าใครก็ตามนะคะ ที่ใส่ยูนาไคต์เป็นประจำมักจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาเสมอค่ะสำหรับนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดเพียงแค่ สิบ เส้นเท่านั้น ดังนั้นแม่หมอจะเปิดรับสายแบบโทรด่วนนะคะ เก้าเก้าเก้า สามสิบ นาทีนี้ พร้อมรับหินยูนาไคต์เพียงแค่ สิบ ท่านเท่านั้นนะคะ ท่านใดจะรับก็ทักมาได้เลยนะคะ ว่ารับโปรด่วนพิเศษ เก้าเก้าเก้า นะคะ จะเริ่มมีคิวให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะแจ้งเวลาให้ ล็อกวันเวลาได้เลยนะคะ จะถามเกี่ยวกับการเงินการงานความรักได้หมดเลยค่ะ หรืออยากให้แม่หมอช่วยแนะนำคำถามให้สามารถแจ้งได้เลยนะคะ เอาล่ะมาดูกันนะคะ ถ้าคุณบอกรักคนคนนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะดีหรือไม่ตัวตนของคุณกับเขาในตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะ Ace of Swords ค่ะ คุณเกิดความไม่มั่นใจไม่สบายใจอะไรบางอย่างนะคะ Three of Wands นะคะ เราน่าจะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หรือคุณน่าจะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละนะ คุณอาจจะมีการเตรียมการมาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ ว่าจะบอกกับเขานะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไร แต่เพียงแค่คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ คุณกลัวว่าพูดไปแล้วมันแบบจะทำให้คุณเสียอกเสียใจหรือเปล่าหรืออย่างไรต่อไปนะคะ แต่ที่แน่ๆเขาคนนี้ก็ทำตัวนะคะ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นการที่แสดงออกว่าคุณเป็นคนสำคัญในสายตาของเขานะคะ เพียงแต่แค่อาจจะไม่ได้พูดกันออกมาตรงๆนั่นเองนะคะ เท่ากับคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ยังคงโลเลสงสัยอยู่นั่นเอง เขาเองก็สงสัยนะคะ ในตัวตนของคุณนะคะว่าคุณเนี่ยรู้สึกกับเขาอย่างไร คุณชอบเขาหรือไม่นะคะ เรากำลังอยู่ในอารมณ์ของการที่ไม่มั่นใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่คือ energy ของคุณกับเขานะ ถ้าใช่ไปต่อได้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจจะบอกรัก เขาจะรับรักของคุณจะมีโอกาสสมหวังลงเอยหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะ ตั้งจิตอันเป็นสมาธินะคะ สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่กำลังจะเกิดกับคุณ สิ่งใดก็ตามที่กำลังจะมาถึงคุณนะคะ ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์นะคะ อันนี้มันแหงนออกมาเลยนะคะทุกคนต้องดึงให้เขาจริงๆนะอ่ะ มาค่ะ โอ้ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะบอกรักนะคะ แม่หมอมองว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ The Emperor Seven of the Pentacles และ Ten of the Pentacles นะคะ มีโอกาสที่การตัดสินใจบอกรักนี้ของคุณนะคะ จะนำไปสู่ความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ เขาเองจะรับรักของคุณนะคะ และจะเป็นความรักที่มั่นคงด้วยนะ อืม เท่ากับว่าคุณจะมีโอกาสครองคู่กันเห็นไหมคะเนี่ยในด้านหน้าของภาพเนี่ยเป็นการที่เหมือนคนสองคนนะคะ วางแผนที่จะมีบุตรร่วมกันและอยู่กันเป็นครอบครัว ดังนั้นการที่คุณตัดสินใจจะบอกรักเขาในครั้งนี้มีโอกาสสูงมาก ที่เขาคนนี้จะรับรักของคุณนะคะ จะมีการตกลงปรงใจลงเอยซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ อืมแม่หมอมองว่าค่อนข้างออกมาในทิศทางที่ดีเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถามพี่ไพ่นางฟ้ากันดีกว่านะคะ ว่าการกระทำของคุณนี้นะคะ จะส่งผลอย่างไรบ้างนะ ถ้าคุณตัดสินใจนะคะ บอกรักเขานะสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ compromise ค่ะ คุณจะมีการตกลงปรงใจนะคะ มีการไกล่เกลี่ยประนีประนอมตกลงนะคะ หาสิ่งต่างๆร่วมกันนะคะ Don't stop นะคะ อย่าหยุดนะ อย่าเอาแต่คิดนะคะ จงลงมือทำด้วยนั่นเองค่ะนะคะ และสุดท้ายค่ะ opportunity นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้รับโอกาสนะคะ จากเขาคนนี้ถ้าคุณบอกรักบอกชอบเขาไป เขาจะตอบรับรักของคุณค่ะ โอ้ ดีมากๆเลยนะสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่านี่มันใช่เลยนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณเป็นสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แม่หมอฝากพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยนะคะสำหรับท่านที่อยากจะส่งรูปคนรักคนคุยของคุณนะคะ มาดูซิว่าเอ๊ะนะคะเขากับคุณเนี่ยมีโอกาสเป็นแฟนไหมคบกันแล้วมันจะดีหรือเปล่า เขารู้สึกกับคุณยังไงในชั่วโมงนี้เวลานี้นะคะ เรื่องราวของเราเนี่ยสามารถเป็นไปได้ไหมนะคะ คุณก็สามารถที่จะจองคิวแบบทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรมาได้เลยนะคะ แต่สำหรับคนที่นะคะอยากจะจองอ่าโทรนะคะ ที่นัดล่วงหน้าแล้วก็ได้รับหินยูนาไคนี้ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนั่นเองนะคะ และแม่หมอขออวยพรให้การบอกรักของคุณในครั้งนี้จงประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาความสัมพันธ์อย่างชัดเจนค่ะ